การที่คนคนหนึ่งยังอยู่กับคุณ ในวันที่คุณทำร้ายเขา ต่อให้เจ็บมากมายแค่ไหน เจ็บเพียงใด เขาก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ ทั้งๆที่ใจเขาก็รู้ทุกอย่าง แต่เขาก็เลือกที่จะไม่พูด เลือกที่จะแกล้งไม่เป็นไร ยอมเจ็บ ยอมอยู่เพื่อจะรักษาเขาไว้ และยังอยู่กับคุณ คุณจำไว้เลยนะ ว่าเขารักคุณ อย่าคิดว่าเขาโง่ และเป็นของตายของคุณ แล้วอย่าคิดว่าเขาไม่มีทางเลือกที่จะไปจากชีวิตคุณ เขามีนะ แต่เขาเลือกที่จะอยู่กับคุณ เพราะเขารักคุณมากไง รักมากกว่าเขารักตัวเองด้วยซ้ำ จึงยอมที่จะอยู่ ยอมให้คุณทำร้ายเขา ไม่ว่าจะทำร้ายจิตใจสักแค่ไหน ถึงแม้หัวใจเขาจะเจ็บช้ำ ใจแทบพังสลายก็ตาม เขายังอยู่ให้โอกาสคุณซ้ำๆ คุณโชคดีมากเลยนะ ไม่มีใครให้โอกาสคุณได้ และยอมคุณได้ไปตลอดไปหรอกนะ ถ้าวันใดวันหนึ่งเขาไม่ทนคุณอีกแล้ว คุณจะเรียกร้องให้เขากลับมาไม่ได้แล้วนะ เพราะที่ผ่านมาเขาทำหน้าที่คนรัก และรักษาคุณยอมทุกอย่าง มันถึงเวลาที่เขาต้องรักตัวเอง ดูแลตัวเอง ใส่ใจตัวเอง มีรักดีๆให้รักษา ควรรักษา มีคนรักให้ดูแล คุณควรดูแล วันนี้ไม่รักษาวันข้างหน้าไม่มีอีกแล้วนะ เพราะโอกาสของคนเรา มันไม่ได้มีตลอดไปหรอกนะ จำไว้ค่ะ